สวัสดียามมื้อเช้าเด้อครับ ใส่หนูทิ้งไว้เมื่อวานนี่แหละครับ กับเจ็ดอันครับใส่ ทิ้งไว้นำนี่แหละครับ เป็นหญ้าอ้อยครับ หนูหน้าแล้งครับเพียงใด นี่กินหญ้าเฮาเบิดเด้อครับนี่ ครับบะลันนี่แหล้วครับกับผมมันแข็งครับมันบ่ได้ใส่โดนแล้วมันสนิมขึ้นครับ กับบะลันครับ ใส่น้ำคันแท่นี่นะครับ ใส่มั่วๆไปครับมีให้ นี่ครับ อืม ห้อยมากินข้าวอยู่ครับ กับบ้านลันครับ วันนี้ลั่นครับ ลั่นว่ามีหนูแล้วครับ มีห้อยมาโกยกินข้าวอยู่ครับ นี่ครับน้ำปลาหญ้าคานี่ครับ กับลันครับ กันว่ามีหนูอีกแล้วครับ โอ้นี่ติดหางหนูหน่อยครับหนูซิ่งครับมากวนก่อน ดูกันยังทางคุณ โอ้แนมไปกับบ้านลันครับ คือเก่าอยู่ครับ ใส่ยึดต่อใหม่นี่นะครับอีกอันนึงนะ โอ้ โหดูนะครับ โอ้ ตัวงามเลยครับนี่ โอ้ครับ ตัวใหญ่พร้อมครับหนู หมันๆครับ นึกว่าจะแห้วแล้วครับมื้อนี้ นี่ตัวอยู่ครับ นี่ครับโอ้ตัวใหญ่เด้อครับนี่บ่แม่นตัวน้อยครับนี่ อันนี้บาลันครับ นี่ครับ ตัวนี้โอ้คุ้มเลยครับมื้อนี้ครับ ใส่เจ็ดอันครับนี่ ตัวใหญ่ตัวใหญ่เติบครับนี่ ช่วงนี้ก็หายากอยู่ครับไม้ ไม้หนูมันก็หาหาง่ายอยู่ครับ แต่ว่าหนูมันบ่ค่อยเข้าเข้าเหยื่อครับ กลับบ่ค่อยเข้าเลยครับ เอาเหยื่อหยังใส่ก็บ่ค่อยกินครับช่วงนี้ ครับหนูหน้าแล้งเข้าเหยื่อยากครับ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ คุ้มอยู่ครับนี่ ช่วงนี้ก็หาหนูยากครับแล้งคักก็หาใส่นำนี่แหละครับ ฝนก็บ่ตกมาหลายหลายมื้อแล้วครับนี่สิเป็นเดือนแล้วครับ หาหยังก็ยากครับ นี่ครับข้าวอ่อยใส่เป็นเหยื่อข้าวอ่อยเด้อครับ นี่ครับสำหรับมื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ พ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ